นิทานไทย
เวทมนต์แห่งเวลา นานนานมาแล้ว ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 เมื่อเจ้าหญิงเซียนตราแห่งจักรวรรดิอามานีได้รับของขวัญเป็นนาฬิกา สวยงามมากเลยว่าไหมลูกข้า
สวยเพคะ เพียงแต่ข้าอยากจะชอบมันจริงๆท่านพ่อ
ลูกสาวข้าเท่าที่จำได้ไม่ได้ยิ้มมาเป็นเวลานานเจียสิ
ขอประทานโทษฝ่าบาท แต่องค์หญิงเจ็บปวดจากสิ่งที่พวกเราเองต่างไม่เข้าใจทั้งนั้น
คืนนั้น เจ้าหญิงเซียนตราเดินออกมาในความมืดมาที่นาฬิกาอีกครั้ง
เจ้าช่างงดงามนัก แต่ไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของข้า ข้าคือเจ้าหญิงแห่งเมืองนี้ ข้ามีข้าบริวารนับร้อย และข้าได้อะไรก็ได้ที่ข้าต้องการ แต่ชีวิตที่มั่งคั่งจะดีเยี่ยงไร หากไร้ซึ่งอิสระ ชีวิตข้าดูช่างสมบูรณ์ แต่มันก็มีด้านไม่ดี ข้าไม่สามารถออกจากวังโดยปราศจากทหารของพ่อข้า ข้าร่ำรวย แต่มันคือสมบัติของพ่อข้า ข้ายังไม่เคยหาเงินได้เองเลย ข้าอยากมีชีวิตธรรมดาเท่านั้น หากเพียงข้าไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรนี้ ชีวิตข้าคงจะสมบูรณ์แบบ ชีวิตข้าคงจะทำงานได้อย่างใจจริง และได้รับสิ่งที่ข้าต้องการจริงๆ ได้ยินอะไรไหม นางช่างซื่อนักที่เสียใจเพราะว่านางไม่ใช่คนธรรมดานะ
นางโฟกัสผิดจุดยังไงล่ะ นางอยากได้สิ่งที่นางไม่มี และไม่ขอบคุณในสิ่งที่มี ข้ามีแผนแล้ว พวกเขาคือภูตแห่งเวลา และพวกเขาคือนักเล่าเรื่องของทุกๆเรื่อง วันถัดมา มีชายคนหนึ่งที่ปราสาทและรายงานกับราชาว่าเมืองของพวกเขากำลังเจอกับปัญหาแปลกประหลาด น้ำได้กลายเป็นทรายทั้งหมด อะไรนะส่งเรื่องไปที่สภาเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครล่วงรู้ว่าอะไรคือเหตุผลที่น้ำกลายเป็นทรายได้ ขณะนั้น ราชาให้เจ้าหญิงเซียนตราดูแลภารกิจและสรรหาน้ำให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อน ราชาคิดว่านี่จะทำให้องค์หญิงเลิกเศร้ากับสิ่งที่กวนใจนางอยู่ นางตั้งใจกับหน้าที่นี้มาก คืนนั้นขณะทานอาหารค่ำกับพ่อของนาง เจ้าหญิงเซียนตราเปิดใจว่านางไม่เคยรู้สึกเติมเต็มเท่านี้มาก่อน มันคือเรื่องจริงลูกข้าแต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้เราช่วยชาวบ้านได้ เพราะว่าเรามีทรัพยากรเพื่อช่วยเขา เรามีทหารเพียงพอและทองเพื่อแจกจ่าย เราไม่ควรลืมว่าเราเป็นใครและใช้สิ่งที่เรามีเพื่อช่วยผู้อื่น เจ้าหญิงเซียนตรานั่งในห้องของนางและคิดถึงสิ่งที่พ่อนางบอก
ทำไมข้าถึงเป็นคนเห็นแก่ตัวเช่นนี้ ข้าควรรู้สึกขอบคุณที่เกิดมาเป็นเจ้าหญิง ข้ามุ่งไปในสิ่งที่ข้าไม่เคยมี แทนสิ่งที่ข้าควรทำได้ ชีวิตที่ร่ำรวยของข้าสามารถช่วยคนอื่นได้ ข้าสามารถทำสิ่งที่ดีโดยการเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรนี้
มันช่างสวยงามว่าไหมพอพวกเขารักชีวิตที่มีอะไร เจ้าก็รู้ว่าข้าอ่อนไหว
<laughs> ไปกันเถอะ เจ้าหญิงไม่ต้องการให้เราช่วยแล้วล่ะ
นั่นคือเจ้าหญิงซีอันตราที่ใช้สิ่งที่มีทำสิ่งดี เธอใช้ทรัพยากร และชีวิตที่ร่ำรวยสร้างชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ให้เป็นชีวิตที่รุ่งโรจน์ได้ เวลาผ่านไป นาฬิกาโบราณก็กลายมาเป็นนาฬิกาตั้งใหญ่ ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าพูดเวลาก็ยังคงอยู่
ฮ่า ข้าเหนื่อยจัง บ้านนี้ถูกปล่อยขายมาตั้งหลายปีแล้วนะ ทำไมถึงไม่มีใครสนใจเลยอะ
วู้พ่อฮะ ผมรักบ้านนี้ ใช่ มันสวยดีคอนเนอร์ ก็ถ้าพวกคุณชอบแล้วก็ <coughs> ก็จ่ายเงินแล้วก็ปล่อยผมไปสักทีเถอะ โอ้ ได้เลย ลาก่อนครับ ขอให้มีความสุขกับบ้านหลังใหม่ บ้านหลังนี้กับเวลาตอนนี้จะช่วยอะไรได้ ถ้าหากโจแอนไม่อยู่แล้ว ทุกอย่างเหมือนเดิมสำหรับฉัน หา
ฮะ
เจมส์เป็นพ่อของคอนเนอร์ พวกเขาเป็นเพื่อนรักของกันและกัน พวกเขาต่างรักกัน แต่หลังจากแม่ของคอนเนอร์ โจแอนเสียชีวิตไปแล้ว เจมส์ก็เปลี่ยนเป็นคนละคน เขาคิดถึงภรรยาเขา ถึงแม้ว่าเขาจะรักลูกชายของเขา แต่ก็ยังจมอยู่กับความคิดตัวเอง ฝันดีฮะพ่อ เจมส์มองผ่านหน้าต่างห้องทำงานไปด้านนอก เห็นคู่รักที่มีอายุเดินอยู่บนถนน จับมือกันและกัน พวกเขาดูมีความสุขมากเลย เราต้องมีคู่ถึงจะมีความสุข มันไม่ยุติธรรมเลยที่ฉันต้องอยู่อย่างไร้คู่ ฉันควรมีคู่สิ โอ้ตายแล้ว เขาเห็นแก่ตัวจังเลย เขาเสียใจที่ไม่มีคู่ชีวิตเนี่ยนะ และลูกชายที่เขามีล่ะ ฉันจะไม่ทนเรื่องนี้
ไม่ เขาเสียใจเรื่องภรรยาเขา เราต้องระวังหน่อย ให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง
คืนนั้น ขณะที่เจมส์นอนอยู่ พูดก็มาหาเขา
หลับเถิดนะ เราจะเปลี่ยนผันกาลเวลา เจ้าจะมีภรรยาโจแอน หากไม่ใช่ลูกชาย มาดูว่าเจ้าจะมีสุขไหม มาดูหากเจ้ายิ้มได้อีกครา
เป็นกลอนที่ไม่มีความคล้องจองสักนิด
เงียบเถอะนะ
เช้าวันถัดมาเจมส์ตื่นขึ้นในบ้านเก่าของเขา เขาสับสนมากกว่าเดิม เขาเดินไปที่ครัวและเห็นโจแอนภรรยาของเขา โจแอน
ทำไมคุณดูมีความสุขจังเช้านี้
โอ้ ก็ผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พวกพูดทำให้แน่ใจว่าเจมส์จำชีวิตไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะเรื่องคอนเนอร์ และผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเศร้านัก
บางทีนั่นเป็นเพราะว่าผ่านมา7 ปีแล้ว แล้วเรายังไม่มีลูกไหมคะ เราจะทำยังไงดีเจมส์
จริงด้วย ฮ่า มันไม่ยุติธรรมเลย มันน่าโมโหจริงๆเราเป็นคนดีและสมควรที่จะมีความสุข เราจะทำยังไงกับบ้านนี้และสวนหลังบ้านในเมื่อเราไม่มีลูกมาเล่นมัน เจมส์เดินไปที่หน้าต่างเห็นเพื่อนบ้านของเขาด้านนอกกำลังเล่นกับลูกของพวกเขาดูสิเพื่อนบ้านเรามีความสุขแค่ไหน เราต้องการลูกเพื่อที่จะมีความสุขมันไม่ยุติธรรมที่ต้องมีชีวิตโดยไม่มีลูกฉันสมควรได้ชีวิตที่สมบูรณ์ ฉันเคยพูดมาก่อนหน้านี้ ในบ้านฉันนี่ บ้านที่ฉันอยู่กับคอนเนอร์ลูกชายฉันอยู่ไหน ไม่นะ คอนเนอร์ พ่อฮะ เป็นอะไรไปฮะโอ้ลูกชายลูกของพ่อพ่อขอโทษนะพ่อขอโทษจริงๆพ่อเห็นแก่ตัวจมปลักกับความเศร้าพ่อโฟกัสสิ่งที่พ่อไม่มีและเพิกเฉยต่อสิ่งที่พ่อมีลูกพ่อลูกคือทุกสิ่งที่พ่อต้องการลูกชายพ่อ พ่อฮะ พ่อดื่มนมช็อกโกแลตมากไปอีกแล้วเหรอฮะ มันถึงทำให้พ่อดีดขนาดนี้ <laughs> โอ้ตายแล้วลูกพูดถูกนิ้วมือพ่อมันดีดเอง โอ้ไม่นะ พ่อคิดว่ามันจะจักจี้ลูกแล้วล่ะ
เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าเรื่องนี้จัดการได้เจ้าร้องไห้เหรอเนี่ย
ไม่ ข้าไม่ได้ร้องไห้ เจ้าต่างหาก
เออ
<laughs> เวลาผ่านไปก็ในที่นี้มันเปลี่ยนไปจริงๆมากกว่า10 ปีเจ้านาฬิกาก็ได้เปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นแบบดิจิตอลและมันถูกส่งไปยังปารีสไปอยู่บนข้อมือสวยของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เอมี่บอกข้าทีเจ้าว่าเราอายุเท่าไหร่แล้วอะ
เก่าพอๆกับเวลาไหม
แต่ทุกสิ่งไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักดูที่เราอยู่ตอนนี้สิเอมี่ของเราเป็นคนฉลาดและสวยงาม แล้วเธอสนใจแต่อะไรน้ำหนักของเธอ
แม่หนูดูอ้วนในชุดนี้มากเลยไม่อะหนูจะไม่ไปงานปาร์ตี้พวกเขาได้ล้อหนูตายแน่เฮ้ยจริงด้วย เพราะเธอคิดว่าตัวเองอ้วนแล้วคนรอบตัวก็ผอมมากมาย
จากนั้น พูดก็มีไอเดียดีๆพวกเขาเข้าไปในเวลาของเอมี่ และเอาคนผอมออกจากถนนของเธอจนหมด น่าแปลกใจเพราะเอมี่เห็นคนที่น้ำหนักเท่าเธอและสูงเท่าเธออาฮ่าเธอจะมีความสุขแล้วล่ะ
เฮ้ย พวกเขามีผมยาวสวยแล้วดูผมของฉันสิฉันอยากได้ผมยาวมาตลอดเลย
อะไรเนี่ย
<laughs> ข้าว่าเราต้องยอมรับเรื่องที่มนุษย์ชอบโฟกัสสิ่งที่ขาดมากกว่าจะมีความสุขกับสิ่งที่มี
ผู้เสียใจแต่เขาก็เห็นด้วย เขาเอาคนกลับมาบนท้องถนน จากนั้นสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น
ว้าว ตอนแรกถนนนี่เต็มไปด้วยคนรูปร่างเหมือนฉัน หนักและก็สูงเท่ากับฉันน่ะ แล้วก็ดูสวยกันมาก ฉันสงสัยหากพวกเขามองผ่านเรื่องน้ำหนัก และไม่สนเรื่องความสวยงาม ฉันไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว แม่คะ เรากลับไปซื้อชุดนั่นกันค่ะ หนูว่าหนูอ้วนแหละ แต่มันไม่ได้ทำให้หนูสวยน้อยลงเลย ใช่ไหมคะ โอ้แน่นอนเลยลูก ไปกันเลยจ้า โอ้ว้าว เจ้าช่วยอีกคนเห็นในสิ่งที่พวกเขาไม่เห็นแล้ว
ขณะที่พูดตามเอมี่ไป พวกเขามาเห็นผนังหนึ่งมันเป็นผนังที่สร้างจากหินสวยงาม แต่ว่ามีหินหนึ่งก้อนที่ได้หายไป
ฮะ ทำไมพวกเขาไม่ซ่อมเอาหินมาใส่เข้าไปนะ
บางทีพวกเขาอาจอยากสอนในเรื่องที่พวกเราทำมาตลอดให้ชื่นชมความสวยงามของหินที่มีอยู่และไม่อารมณ์เสียกับหินที่หายไป
โอ้ตายแล้ว นี่เจ้าเพิ่งพูดเรื่องชาญฉลาดเลยเนี่ย
ก็เราเป็นผู้แห่งกาลเวลา ได้เลิกที่ข้าจะฉลาดสักที <laughs> บางครั้ง
<laughs>
มนุษย์ใช้ชีวิตและโฟกัสกับสิ่งที่เราไม่มีในชีวิต เวทมนต์ที่แท้จริงในเรื่องเจ้าหญิงเซียนตราเจมส์และเอมี่ ไม่ใช่ตอนที่พูดออกมาใช้เวทมนต์ช่วย มันเป็นตอนหลังจากพวกเขารู้ตัวว่าชีวิตสมบูรณ์แบบแล้วชีวิตของทุกคนที่ต้องทำก็คือโฟกัสไปที่ผนังสวยไม่ใช่ก้อนหินที่ขาดหายไป เราจะโฟกัสไปที่น้ำที่เหลือตั้งครึ่งแก้ว ไม่ใช่น้ำที่เกือบหมดไปครึ่งแก้ว